สายลมพัดพาฤดูใบไม้ผลิ และนำมาซึ่งความสุข ตื่นจากการพักผ่อนอันหนาวเหน็บ ดอกบัวบานสะพรั่ง บ้านที่คิดถึงอยู่หนใด หลงเหลือเพียงความเมาหมายเท่านั้น ตายจริง ถึงเวลาดื่มชาแล้วสินะ ไม่จำเป็นต้องเร่งหรือทวงความตาย เพราะสุดท้ายชีวิตก็เหี่ยวเฉาอยู่ดี ทำนองเสียงดังเวียนวน แก่นแท้ของสรรพสิ่งคือหนึ่งเดียว บางครั้งการรอคอยก็คือการเปลี่ยนแปลง ตายจริง ผลลัพธ์ออกมาเหนือความคาดหมายนะ กลีบดอกไม้ทุกกลีบของชีวิต ย่อมมีวันที่ต้องปลิดปลิวไปตามสายลม เจ้าจงอย่ากลัวไปเลย เพราะว่าตัวของเจ้า ยังคงมีค่าต่อการวิจัย